ทำเอาเหล่าแฟนๆ พากันร่วมยินดีกับจางวอนยองจากวง IVE ที่จบการศึกษานักเรียนมัธยมปลายปี สาม โรงเรียนมัธยมศิลปะการแสดงกรุงโซล ซึ่งงานพิธีจบการศึกษาประจำปี สองพันยี่สิบสอง มีขึ้นวันที่ เก้า มกราคมที่ผ่านมาค่ะ แต่เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย เพราะเจ้าหน้าที่จากโรงเรียนเปิดเผยว่าวอนยองจะไม่เข้าร่วมพิธีจบการศึกษา เพราะเธอกังวลว่าจะมีผู้คนจำนวนมากไปที่พิธีจบการศึกษา ขณะที่ Starship Entertainment ค่ายต้นสังกัดของวง IVE ได้เผยจดหมายแถลงการณ์ซึ่งเขียนโดยวอนยองว่าขอบคุณทุกคนที่แสดงความยินดีกับความสำเร็จของฉัน น่าเสียดายที่ฉันไม่สามารถพบปะทักทายเพื่อนๆ และอาจารย์ของโรงเรียนได้ แต่อยากจะบอกว่าขอบคุณค่ะ ตอนนี้ฉันเป็นผู้ใหญ่แล้ว ต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเองมากขึ้น และจะแสดงให้เห็นวุฒิภาวะ และการเติบโต ขอให้ทุกคนรัก และสนับสนุนต่อไปในอนาคตค่ะ ถึงแม้ว่าเธอจะไม่สามารถไปร่วมงานพิธีที่จัดขึ้นได้ แต่ก็มีคนได้นำภาพถ่ายจบการศึกษาของวอนยอง ที่ปรากฏอยู่ในหนังสือรุ่นออกมาเปิดเผย และภาพดังกล่าวก็กลายเป็นไวรัลทันที เพราะว่าเธอดูสวยมากๆ ในวัยอายุเพียง สิบแปด ปีนับแบบไทยค่ะ